IN VEIN ก็เปรียบได้กับดนตรีบลูส์ที่อยู่ในสายเลือดของพวกเราคำว่า in ก็แปลว่าอยู่ข้างใน vein ก็คือสายเลือดเมื่อรวมกันก็คือดนตรีบลูส์อยู่ในสายเลือดผมเคยมีประสบการณ์แบบว่าผู้หญิงสองคน แล้วก็ผมตอนนั้นผมค่อนข้างเมาพวกเธอจับผมถอดเสื้อผ้าในโรงแรมแล้วก็ โมก ไอ้จ้อนของผมจากนั้นผมตามเข้ามาสมทบในวันนั้น มันเป็นปาร์ตี้ที่สุดยอดผมโดบไข่มาเต็มที่เรียกว่า โดบไข่มานิดนึงซึ่งมันช่วยได้เยอะวันนั้นผมก็ตามเข้ามาก็มาร่วมแจมกันเป็นปาร์ตี้ที่สุดเหวี่ยง สาวๆในชุดเปลือยกายในโรงแรม เราเปิดดนตรีร็อกแล้วก็ ค่อยๆนวลเนียกันวันนั้นมีไข่อยู่หลายฟองที่ผมเตรียมมา 4-5 ฟองได้ผมไม่ได้แตะเลยวันนั้นเป็นวันที่ ผม มีความมุ่งมั่นที่จะ กินตับอย่างเดียวเราอยู่ในโรงแรมจนถึงบ่ายผมเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ร่วมแจมเพราะว่าผม มัวแต่ยุ่งอยู่กับร้านพระเครื่องที่พันทิพย์งามวงวานถ้าสนใจพระเครื่องก็แวะไปได้เลยที่นั่น
นิมิตกรรม เยี่ยมมากไปไปไป วิ่งไปวิ่งไป ว้าวเยี่ยมมากวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เยี่ยมมาก ไปไปแล้ว เยี่ยมมาก เยี่ยมมากทุกคนขอบคุณครับ Thank you.